อุบลหุ่งเฮืองเมืองธรรมดินแดนตำ
ขอเชิญร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร 156 รูป ในวาระครบรอบ 156 ปี ชาตกาลหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต บุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพ บูชาธรรม ตามรอยหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต อุบลราชธานี เมืองแห่งธรรม เมืองกัมมัฏฐานโลก World Meditation City ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพรูปแบบทางการท่องเที่ยวของจังหวัดในมิติที่หลากหลาย สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ให้เกิดความสมดุลยั่งยืน วันที่ 20 มกราคม 2569 นี้ เวลา 7 นาฬิกา 30 นาที เปิดงานชมนิทรรศการตามรอยหลวงปู่มั่น บรรยายโดยต้นกล้าศาสนทายาท วัดหนองขุ่น แข่งตอบปัญหา และปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่หลวงปู่ ณ วัดเลียบ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี วัดเลียบ และวัดหนองขุ่น ศรัทธาสาธุชนเข้าร่วมพิธีได้ตามวันเวลาดังกล่าว เพื่อทราบร่วมอนุโมทนา มา ณ โอกาสนี้